สวัสดีค่ะ กุ๊กนะคะ เจ้าหน้าที่ประกันชีวิตศรีกรุงโบรกเกอร์ประจำสาขาพัทยาค่ะ คลิปที่แล้วได้นำแบบประกันชีวิตมาแนะนำกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็อยากจะนำเอาแบบประกันสุขภาพที่เป็นสัญญาเพิ่มเติมมาแนะนำกันค่ะ เพราะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญของทุกเพศทุกวัย คงไม่มีใครอยากที่จะเจ็บป่วย หรือเห็นคนที่เรารักเจ็บป่วย แต่บางครั้งโรคภัยไข้เจ็บก็มาเยือนโดยไม่รู้ตัว คงไม่ดีแน่หากเราไม่มีค่ารักษาพยาบาล ดังนั้นการประกันสุขภาพจึงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่เราควรมีไว้นะคะ ประกันสุขภาพมีด้วยกัน2แบบคือ ประกันสุขภาพแบบเดี่ยว และประกันสุขภาพแบบกลุ่ม เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละแบบมีเกณฑ์การเลือกซื้ออย่างไรบ้างค่ะ ประกันสุขภาพแบบเดี่ยว เกณฑ์การพิจารณาคือ 1. อาชีพ 2. อายุ 3. โรงพยาบาลและค่าห้อง ประกันสุขภาพแบบกลุ่ม เกณฑ์พิจารณาคือ 1. งบประมาณค่ารักษาพยาบาล 2. ตำแหน่งและลักษณะงาน 3. จำนวนพนักงาน 4. ประวัติการทำประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพควรทำตอนไหน อายุเท่าไหร่ถึงจะดีที่สุด อายุประมาณ 20 ปีขึ้นไปนะคะ เพราะเบี้ยประกันภัยต่ำ และเป็นช่วงที่กำลังเริ่มทำงาน และมีรายได้เป็นของตัวเอง แนะนำเป็นประกันสุขภาพที่ใช้ลดหย่อนภาษีได้ หรือจะทำประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ และซื้อสัญญาสุขภาพเพิ่ม เพื่อเป็นการเก็บออมเงินให้ได้มากขึ้น และเป็นหลักประกันในชีวิตในด้านค่ารักษาพยาบาล นอกเหนือจากสวัสดิการจากที่ทำงานนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นแบบประกันสุขภาพที่นำมาให้ชมในวันนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจมีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชทและแอดไลน์มาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ด้านบนได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ